นิติเวชระบุสาวลูกหนึ่งนอนเสียชีวิต 3 วันที่กำแพงเพชรหัวใจล้มเหลวส่วนลูกติดเชื้อในกระแสเลือดล่าสุดอาการปลอดภัยแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ชาวบ้านพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์กว่า 200 รวมตัวถือป้ายประท้วงร้องขอความเป็นธรรมหลังกรมธนารักษ์สำรวจปักหมุดกำหนดแนวเขตคูเมืองโบราณทับที่อยู่อาศัยชาวบ้านที่มีโฉนดถูกต้องร่วม 500 ไร่หลังร้องหลายหน่วยงานแต่ไม่คืบหน้ากลัวถูกรื้อบ้านไร้ที่อยู่อาศัย แก๊งขโมยสายโทรศัพท์เต็มคันรถวิ่งฝ่าสายฝนตกใจเจอตำรวจทางหลวงเร่งเครื่องแหกด่านถนนลื่นรถคว่ำเพ่นแนบหลบหนีข้างทางทิ้งหลักฐานใบขับขี่ตรวจสอบเคยมีหมายจับคดีลักทรัพย์และใช้รถสวมทะเบียนปฏิบัติการ
แวะเข้าการเมืองสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้มีคำชี้แจงมาจากทีมงานของนายกยิ่งลักษณ์
ครับ
อืม
อืม
หลังจากที่นายกยิ่งลักษณ์ไป เข้าพบกับพระสันตะปาปา แล้วก็ที่อิตาลี
อืมอืม
แล้วก็ไปโพสต์ในทวิตเตอร์ว่า ในการเยือนนครรัฐอิตาลีครั้งนี้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
ครับ
ปรากฏว่าคนก็เอาไปล้อเลียนว่าเฮ้ยเขาเรียกว่านครรัฐวาติกัน
อืมใช่ฮะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่นครรัฐอิตาลีนะฮะ วันนี้ก็ปรากฏว่ามีคำชี้แจงมาจากทีมงานของนายกรัฐมนตรีนะครับก็โพสต์ข้อความ ลงใน Twitter ของคุณยิ่งลักษณ์นะครับว่าคณะทำงานนายกรัฐมนตรีต้องกราบขอโทษในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในการขึ้นข้อความผิดจากนครรัฐวาติกันเป็นนครรัฐอิตาลีโดยที่นายกรัฐมนตรีได้สื่อสารข้อความมาทางกรุงเทพอย่างถูกต้องแต่เป็นความผิดพลาดของคณะทำงานจึงขออภัยมาณที่นี้คณะทำงานนายกรัฐมนตรีต้องกราบขอโทษในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการขึ้นข้อความผิดจากนครรัฐวาติกันเป็นนคร รัฐอิตาลีเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม ก็เหมือนกับว่า ทีมงานไปพิมพ์ให้โพสต์ให้
ก็
เออ
ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้ทวิตเตอร์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแอดปูยิ่งลักษณ์เนี่ยก็แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทวิตเอง
อ๋อ
ถ้าเข้าใจแบบนี้ก็คือว่า
อ๋อ
มีคนทวิตให้
อาจจะส่งข้อมูลมาบอกนะว่าตอนนี้อยู่ที่อิตาลีนะ
อืม
ไปเยือนนครรัฐวาติกันแล้วทางนี้ก็โอเคทวิตเลยป๊อปป๊อปป๊อป
แค่เนี้ย เออออกจะได้รู้นะฮะส่วนท่านที่เข้าใจมาตลอดว่าแอดปูยิ่งลักษณ์นั้นเป็นของนายกยิ่งลักษณ์ทวิตเองนั้นไม่ใช่นะฮะ
อืม อืม
ไม่ใช่
เพราะถ้าฟังแบบนี้ไงว่าส่งข้อความโดยที่นายกรัฐมนตรีได้สื่อสารข้อความมาทางกรุงเทพอย่างถูกต้องแต่เป็นความผิดพลาดของคณะทำงานเอง
ครับ
ทำไมมันต้องยุ่งยากขนาดนั้นต้องส่งข้อความมาที่กรุงเทพก่อนด้วย
ก็ทวิตเองเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดมากมายนะ
สั้นๆนะ
มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยว่าโอ้โหข้อความนี้มันมีตัวเลขเยอะหรือมันแบบ ก็คือแค่ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส
อืม
ต้องส่งมาที่กรุงเทพให้แบบที่กรุงเทพกลั่นกรองข้อมูลก่อน แล้วก็ทีมงาน เอาเป็นว่า นายกไม่ได้นั่นเอง
อืม
เอาเป็นว่างั้น
นะฮะระดับนายกคงรู้อะ
ว่าเป็นนครรัฐวาติกัน
ใช่
ถูกต้องนะฮะ
นะฮะ แล้วก็มันมีคลิปนิดนึงตอนที่ไปสวิตอ่ะที่มีคนไทยกลุ่มหนึ่งเข้าไปประท้วงที่ล็อบบี้โรงแรม
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการแชร์คลิปนี้นะฮะ ที่ไปชูป้ายประท้วงคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คณะเนี่ยฮะ ล็อบบี้โรงแรมที่สมาพันธรัฐสวิตนะครับแล้วก็ตอนนั้นปรากฏว่าพอคุณยิ่งลักษณ์เดินผ่านไปนะฮะมีชายใส่สูทเดินมาถามกลุ่มผู้ชุมนุม ว่าใครอยากจะให้ผมอธิบายบ้างไหมแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นการผลาญภาษีประชาชนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่านายกเนี่ยทำอะไรเอาไว้บ้างผมเป็นเอกอัครราชทูตประจำสวิต วันนี้ปรากฏว่าคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล รองนายกในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะฮะบอกว่าคนที่ เข้าไปสอบถามกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้นะครับชื่อนายเฉลิมพลทันจิตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบิร์นนะฮะ ก็ไปสอบถามกลุ่มคนไทย แล้วก็ได้มีการชี้แจงให้คนไทยกลุ่มนี้เข้าใจนะฮะว่าการเดินทางมานี้ก็เป็นภารกิจนายกไม่ได้ไปผลาญภาษีเปลืองงบประมาณแผ่นดินอะไรต่างๆก็ว่าไป ก็เลยทำให้คนไทยกลุ่มนี้เนี่ยแสดงความเข้าใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปโดยทันทีอันนี้ที่คุณสุรพงษ์เนี่ยชี้แจงวันนี้
อืม
บอกว่าหลังจากที่คุณเฉลิมพลชี้แจงปุ๊บ กลุ่มคนไทยที่ไปชูป้ายประท้วงนายกก็เข้าใจแล้วก็กลับเลย เนี่ยฮะ
อืมอืม
แต่นี้ก็
อะไรฮะ
คือ
คือจริงๆอะคุณสุรพงษ์ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรเลยนะฮะ จริงๆคุณสุรพงษ์ไม่มีรายละเอียดเลยนะฮะ
อืม
ถ้าฟังจากที่คุณสุรพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศบอกเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือบอกแต่เพียงกว้างๆว่าโอ้นี่ทำมาเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาพักนะฮะใช่ไหมฮะ ทำงานตลอดเวลานะครับทำงานจริงๆแทบไม่มีเวลาหายใจอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีรายละเอียดไง
อืม อืมใช่
ว่ามาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำอะไร
ใช่
นะ10 โมงที่ผ่านมาทำอะไรไปเจอใคร
อืม
มันไม่มีรายละเอียดเลยนะฮะบอกแต่เพียงว่า
เออ
รอการชี้แจงแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบปีที่ผ่านมาต่อรัฐสภานะฮะ แล้วก็เรื่องที่นายกจะไปเนี่ยไปต่างประเทศเดี๋ยวจะจัดทำเป็นรูปเล่มเพื่อเตรียมเผยแพร่เห็นไหมฮะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์อิตาลี
อืม
มอนเตเนโกรเนี่ยไปอะไรยังไง
อ่
อืม
ใช่ไหมฮะ
า ไม่แต่ว่าเรื่องที่นายกถูกติงถูกต่อว่าเดินทางไปต่างประเทศใช้งบประมาณเยอะเนี่ยนะ
ครับ
เขาพูดกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะ
ครับ
ใช่ฮะ
ถ้าคุณสุรพงษ์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วรู้แบบนี้เนี่ยทำไมไม่เห็นทำรายงานมาชี้แจงตั้งแต่แรก
เออ
ครับ
ตั้งนานแล้วนะ
เออ
ทำไมวันนี้เพิ่งรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดว่าคุณยิ่งลักษณ์ไปกี่ประเทศใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
อืม
ทำไมเพิ่งคิดทำอ่ะใช่ไหม
อืม แล้วตัวเองเป็นกระทรวงที่ต้องรู้อะ
ครับ
ใช่
เอาละฮะ
ปิดท้ายไปดูภาพหวัดเสียวหน่อยนะครับอันนี้เป็นภาพในกล้องวงจรปิดของรถบัสคันหนึ่งที่จีน
อ่ะ
เดี๋ยวดูวินาทีชีวิตของผู้ชายที่เป็นโชเฟอร์คนขับรถบัสเนี่ยนะฮะ
นะฮะ
ลองดู
เอาทำไมไม่
ดูใหม่อีกที
คือเนี่ยขับอยู่
ขับอยู่
แล้วก็ หลบ
โอ้โห
อันนี้เป็นท่อขนาดใหญ่ไม่รู้มายังไงนะเข้ามากระแทกกระจกหน้าอย่างจังเลยฮะ แต่ เขาเอี้ยวตัวหลบทันอ่ะ
โอ้โห
แต่เอี้ยวตัวก็หลบมาในทางที่ท่อมันมาด้วยนะ
ใช่แต่ไม่โดน
โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวนะฮะ
เนี่ย
เนี่ยดูนะฮะดูนะฮะเขาปลด safety belt โอ้ไม่เจ็บเลย
ดูอีกทีนะ
เขาขับรถอยู่ใช่ไหม
ขับอยู่ขับอยู่
ขับรถอยู่เห็นไหมโอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อเห็นแล้ว
มาแรงมาก
เหมือนดูงี้เหมือนกับนะ
เหมือนโดนไปแล้ว
เหมือนโดนหน้านะ
เหมือนโดน ใช่
เหมือนโดนหน้าเลยเต็มเต็มเลยเพราะฝุ่นกระจกกระเจิกแบบ
แต่หลบได้
โอ้แต่พอฝุ่นหายนี่แบบ
คือถ้าหลบไม่ทันเนี่ยไม่เหลือเลยนะเนี่ย
อืม
คือมี safety belt บางทีมันเจอแบบนี้เนี่ยมันหลบลำบาก
มันลังไว้นะ
มันล้างไว้ฮะ โอ้นี่โชเฟอร์นี่โชคดีมากนะฮะก็ต้องเรียนถามว่าห้อยพระอะไร ดูเนี่ยมาขนาดนี้เนี่ยมันต้องแบบโอ้โหคอหักอะหรือว่าหน้าเวอะหวะ ห้อยพระอะไร
ที่จีนก็คงเป็นพระวัดเส้าหลินนะ
พระวัดเส้าหลิน เรากลับมานะฮะพบกันวันจันทร์นะฮะคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ